มื้อนี้แม่หงทอดหมูพวงแดดเดียวกับหมูแดดเดียว เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จิ้มแจ่วบองกินกับคือสิแซ่บเนาะพี่น้อง มื้อนี้แม่หงก็ได้ของฝากจากพี่สาวคนสวยที่แม่หงนับถือ เพิ่นได้เอาหมูแดดเดียวมาฝาก แม่หงก็เอามาทอดกิน รู้สึกว่าแซ่บแซ่บ แม่หงก็เลยจะเอามานำเสนอให้พี่น้อง เพื่อพี่น้องอยากสั่งอยากซื้อมากินเนาะ เป็นเมนูอาหารที่เฮ็ดง่าย ไว้เฮ็ดให้ลูกให้เต้ายามมื้อเช้าเนาะ แค่ฉีกซองแล้วก็ทอด หรือว่าอบ หรือว่าปิ้ง หรือว่าย่าง ก็เอามากินกับข้าวเหนียวได้แล้วจ้า เฮ็ดบ่ยุ่งยากเนาะ แม่หงก็แนะนำอเล็กซี่หมูแดดเดียวนี่เลยจ้า บอกเลยว่าไผได้กิน ได้ลองชิมแล้วสิติดใจแน่นอนจ้า สำหรับอเล็กซี่หมูแดดเดียวก็จะมีแบบพวง แล้วก็แบบบ่พวงก็มีเนาะ หากไผสนใจสั่งอเล็กซี่หมูแดดเดียว ไว้ไปทอดให้ลูกกินยามมื้อเช้าก่อนไปโรงเรียน เป็นเมนูเฮ็ดง่ายๆ ก็ลองโทรสั่งเข้ามาได้เลย เดี๋ยวแม่หงจะถิ่มเบอร์โทรไว้ในหน้าจอนี้แล้วจ้า ก็ลองจดแล้วก็ หรือว่าแคปหน้าจอ แล้วก็โทรมาสั่งได้เลยเด้อจ้า นี่แม่หงก็จะนำมาทอดกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จะทอดลองเบิ่งว่าอเล็กซี่หมูแดดเดียวของเพิ่นนี่มันสิแซ่บสมคำล่ำลืออีหลีบ่น้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็จะทอดประมาณสี่พวงซะก่อน สำหรับหมูพวงหนึ่งถุงมันก็จะมีหกพวง เพิ่นก็จะขายในราคา 100 บาทต่อหกพวงเด้อพี่น้อง หรือว่าต่อถุงหนึ่ง มื้อนี้แม่หงก็จะทอดประมาณสี่พวง มื้อนี้แม่หงก็จะนำมาทอดให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องชิมเด้อพี่น้อง ทอดเสร็จแล้วมันก็จะออกสีเหลืองงามเป็นตาแซ่บแบบนี้เลยจ้า เตรียมนึ่งข้าวเหนียวไว้รอฮ้อนๆ เลยเด้อพี่น้อง ต่อมาแม่หงก็จะนำส่วนที่บ่แม่นพวงมาทอด เฮาก็จะทอดให้เหลืองน่ากินคือกันนะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแบบบ่พวง แต่ว่ารสชาติก็คือกันกับแบบหมูพวงเนาะ หากไผบ่มักหมูที่แบบว่าใส่เม็ดพริกไทย เม็ดยี่หร่าหลาย ก็จะมีอีกสูตรดั้งเดิมแบบบ่ใส่อิหยังเนาะ ก็สามารถสั่งเข้าไปได้เด้อพี่น้อง หลังจากที่เฮาทอดเสร็จแล้ว เฮาก็มาเบิ่งเนื้อหมูแดดเดียวของเฮา กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ บอกเลยว่าแซ่บอีหลีพี่น้อง เนื้อนุ่มๆ นัวๆ เด้อพี่น้อง หากไผสนใจก็ลองสั่งเข้ามาได้เด้อจ้า ในอเล็กซี่หมูแดดเดียว เดี๋ยวแม่หงถิ่มเบอร์โทรไว้ให้เด้อจ้า